ใน part นี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของการนำเอาเรื่องวัฒนธรรมสุขภาพนะครับเข้ามาสู่กระบวนการรายงานความยั่งยืนที่องค์กรมีอยู่นี่แหละนะครับแล้วก็เชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรก็มีการดำเนินงานในเรื่องของการจัดทำรายงานความยั่งยืนอยู่แล้วด้วย นะครับและนอกจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่า ในเรื่องของการผนวกเข้ามาสู่กระบวนการรายงานความยั่งยืนนั้นเนี่ยมันยังมีประโยชน์หลาย ๆ ด้านนะครับในการ input ข้อมูลเข้าไป นะครับเดี๋ยวเรามาดูพร้อม ๆ กันนะครับ ก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องของการ integrate เจ้าตัว culture of health เข้าไปในเรื่องของ reporting นะครับ อยากให้ดูสถิตินิดนึงนะครับ อันนี้ก็เป็นสถิติที่เป็นรายงานการวิจัยของ KPMG นะครับ ซึ่งออกมาเมื่อเดือนธันวาปีที่แล้วนี่เองนะครับ ก็เห็นภาพแนวโน้มนิดนึงนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยในระดับสากลเองเนี่ยนะครับก็มีการเผยแพร่จัดทำรายงานความยั่งยืนเนี่ย นะครับค่อนข้างที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วนะครับ ซึ่งในกลุ่มที่เป็นกลุ่มบริษัทที่อยู่ในกลุ่ม list N100 เนี่ยนะครับก็อยู่ที่ 80%เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ในส่วนของ G 250 เองเนี่ยก็อยู่ที่ 96% นะครับ แล้วในส่วนของประเทศไทยเราเองนะครับ เราก็อยู่ใน list นี้เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเห็นว่ามีธงชาติไทยอยู่นะครับ ก็คือรายงานความยั่งยืนที่มีการเชื่อมโยงไปสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า SDG เองเนี่ยนะครับเราก็มีการเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะครับ เราอยู่อันดับ 5 นะครับของโลกนะครับ อันนี้ก็เป็นที่น่าชื่นชม นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสถิติอย่างหนึ่งนะครับ แล้วก็ในรายงานนี้เนี่ยก็ยังกล่าวอีกนะครับว่ากรอบการรายงานที่มีการนำมาใช้นะครับ ก็ในส่วนของ N100 เองเนี่ยก็ราว2ใน3นะครับ แล้วก็ในส่วนของ G 250เนี่ยประมาณราว2 3ใน4นะครับ มีการใช้กรอบรายงานความยั่งยืนที่เป็น GRI ด้วย นะเพราะฉะนั้นวันนี้การพูดถึงเรื่องของการจะทำรายงานความยั่งยืนเนี่ยก็ต้องยอมรับนะครับว่าเจ้าตัวกรอบการรายงานความยั่งยืนของ GRI เองเนี่ยนะครับก็เป็นที่ที่ยอมรับนะครับทั้งในระดับสากลแล้วก็ในระดับประเทศไทยด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ ที่ในส่วนของการที่เราจะ integrate เจ้าตัววัฒนธรรมสุขภาพเข้ามาเนี่ยนะครับมันมีความเชื่อมโยงกันอยู่เหมือนอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์วนัทบอก นะครับอันนี้จะเป็นภาพให้เห็นนะครับว่ามัน มีการ relate กันยังไงนะครับก็คือว่า เจ้าตัวข้อปฏิบัติด้านสุขภาพเนี่ยนะครับ16 ข้อเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่นี้ที่อาจารย์วนัทฉายให้เห็นเนี่ยนะครับ จะมีการเทียบเคียงหรือว่ามีการ map ให้เห็นนะครับว่ามันไปเชื่อมโยงกับเจ้าตัวประเด็นความยั่งยืนของ GRI Standard นะครับมันก็จะมีโค้ดของมันอยู่นะครับหลายคนที่ทำอยู่ก็จะเห็นนะครับ แล้วในประเด็น topics ต่างๆ เหล่านั้นเนี่ยมันก็จะมีตัวชี้วัดหรือว่า disclosure ย่อยๆ อีกนะครับซึ่งในส่วนของเจ้าตัวข้อปฏิบัติด้านสุขภาพเนี่ยนะครับวัฒนธรรมสุขภาพเนี่ยก็จะไป relate กับเจ้าตัว topics ของ GRI เนี่ยประมาณ 19 topics ด้วยกัน นะครับแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับเจ้าตัว disclosure หรือว่าตัวชี้วัดเนี่ยมากกว่า 40 รายการ นะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นภาพให้เห็นนะครับว่าเวลาที่เรามีการเชื่อมโยงแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะวัดผลได้ด้วย นะครับ ที่มาดูตัวอย่างนิดนึงนะครับ อย่างการเชื่อมโยงง่ายๆเนี่ยเราจะดู จากสถานการณ์โควิดให้เห็นภาพนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้ ก็คือเวลาเราเกิดสถานการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับบางองค์กรก็มองเห็นโอกาสนะครับในการที่จะนำเอาเรื่องของ สุขภาพเนี่ยเข้ามาผนวกกับเจ้าตัว strategy ขององค์กรนะครับก็เป็นโอกาสนะครับมันก็จะไปอยู่ในส่วนของเจ้าตัว health culture นี่แหละนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะไปเชื่อมโยงกับเจ้าตัว GRI standard ก็คือเรื่องของ management approach นะครับแนวทางการบริหารจัดการนะครับรวมไปถึงเรื่องของการ integrate เจ้าตัวสุขภาพเนี่ยเข้าไปสู่ value องค์กร เข้าไปสู่ค่านิยม แล้วก็พัฒนาออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ product ที่ add เจ้าตัว สุขภาพเข้าไป นะครับหรือเวลาที่เราเกิดสถานการณ์เนี่ยบางทีเราเจอสินค้านะครับเนี่ยหน้ากากอนามัยก็แพงขึ้นใช่ไหมครับจากเดิมราคามันไม่เคยอยู่ขนาดนี้นะครับตอนนี้พุ่งขึ้นมานะครับอาหารการกินอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปเกี่ยวข้องกับเจ้าตัว responsible marketing practice การตลาดที่ต้องรับผิดชอบนะครับข้อปฏิบัติต่างๆนะครับก็จะไปเชื่อมโยงกับเจ้าตัว marketing and labeling นะครับการดูแลในเรื่องของความรับผิดชอบในเรื่องของการติดฉลากนะครับ ที่เหมาะสม นะครับ หรือในเรื่องของ เวลาที่เราเจ็บป่วยนะครับการลาหยุดการรักษาพยาบาลต่างๆนะครับสวัสดิการที่จำเป็นนะครับมันก็จะไปเข้าข่ายกับในส่วนของเจ้าตัว paid family นะครับกับ medical leave เหมือนอย่างที่อาจารย์วรณัฐบอกนะว่าเอ๊ะเรามี การลาเนี่ยนะครับลาไปดูแลสุขภาพ หรือว่าครอบครัวเรามีการเจ็บป่วยร้ายแรงเนี่ยลาไปแล้วได้สิทธิ์ในการ รับผลตอบแทนหรือว่าเงินเดือนอยู่หรือเปล่านะครับรวมถึงในเรื่องของ Health Insurance ก็คือมีประกันสุขภาพให้ด้วยไหม นะครับแล้วก็ในช่วงสถานการณ์แบบนี้เนี่ยก็ต้อง ยอมรับนะครับว่าพนักงานหลาย ๆ คนก็มีปัญหาเรื่องรายได้ถูกไหมครับมันก็จะมีเรื่องของ financial literacy เข้ามานะครับว่าเอ๊ะในเรื่องของการเข้าถึงแหล่งข้อมูลทางการเงินนะครับช่องทางที่เขาจะได้รับการ support เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็จำเป็นที่ต้องมี องค์ความรู้เหล่านี้ในการที่จะดูแลตัวเองด้วยเหมือนกัน นะครับ ถัดมานะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นร้อนเหมือนกันนะครับในเรื่องของความมั่นคงในงาน เวลาทำงานก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะตกลงนี่จะโดนปลดเมื่อไหร่นะครับ องค์กรมีมาตรการยังไงนะครับ มันก็จะไปเกี่ยวข้องกับเจ้าตัว employment นะครับของ GRI Standard ก็คือเรื่องของการจ้างงานนะครับ เรามีระบบระเบียบยังไงนะครับในการดูแลพนักงานของเราเรื่องของการจ้างงานนะครับ แล้วก็หนีพ้นเรื่องของ แรงงานแล้วก็ผู้บริหารสัมพันธ์นะครับคือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างกับลูกจ้างแหละนะครับไม่ใช่ว่าออกฟ้าผ่าเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องดูว่าเอ๊ะเรามีมาตรการมีกระบวนการยังไงในการ support เขานะครับหรือแย่ที่สุดถ้ามีการปรับลดเนี่ยเราจะมีการชดเชยยังไง นะครับอันนี้ก็เป็นส่วนที่มีความเชื่อมโยงกัน หรือเรื่องของการปรับ รูปแบบของออฟฟิศในการทำงานเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของระบบถ่ายเทอากาศนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเรื่องของโควิดเนี่ยก็สำคัญนะครับการถ่ายเทระบบ ventilation ต่างๆหรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพด้านอื่นๆนะครับอย่างบางที่เนี่ยผมเห็นก็คือทำยังไงให้เรามีภูมิคุ้มกันที่ดีนะครับก็ต้องส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายนะครับบันไดออฟฟิศนะครับมีบอกเลยนะครับแคลอรี่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นส่วนที่ support เข้ามานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ physical environment นะครับ ตัวนี้เราก็สามารถที่จะไปใช้เจ้าตัวชี้วัดของ sector ที่เป็น construction and real estate มาประกอบการพิจารณาได้ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับหรือแม้แต่ในเรื่องของ waste ก็ตามนะครับประเด็น GRI เรื่อง waste เพราะว่าอะไรครับพวกขยะนะครับหน้ากากอนามัยมันเยอะขึ้นแน่ๆอยู่แล้วนะครับขยะที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันของตัวเองเนี่ยนะครับองค์กรจะมีกระบวนการในการจัดการยังไงนะครับเพื่อลด waste นะครับการจัดการเรื่อง carbon emission ต่างๆนะครับอันนี้ก็มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นว่าในเรื่องของข้อปฏิบัติด้านสุขภาพเองเนี่ยนะครับมันก็จะมีความสอดคล้องเชื่อมโยงกับประเด็นความยั่งยืนที่ผมเชื่อว่าองค์กรเนี่ยมีการดำเนินงานอยู่แล้วนะครับแล้วอาจจะเป็นประเด็นที่ต้องยอมรับมีสาระสำคัญหรือว่า materiality กับองค์กรอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องมีการพิจารณาเจ้าตัว information ของข้อปฏิบัติเรื่องของวัฒนธรรมสุขภาพเนี่ยเข้าไปประกอบด้วย นะครับ ทีนี้ข้อดีของการนำเจ้าตัววัฒนธรรมสุขภาพเนี่ยเข้ามาประกอบนะครับในกระบวนการตรงนี้เนี่ยมันมีข้อดีมากกว่าในเรื่องของการรายงานนะครับก็คือมันเป็น input สำคัญนะครับในการที่จะทำให้องค์กรเนี่ยสามารถที่จะปรับ กลยุทธ์ขององค์กรได้นะครับเพราะมันจะมีกระบวนการสำคัญที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับเจ้าตัวการจัดทำรายงานนะครับก็คือเจ้าตัว stakeholder engagement นะครับกับเจ้าตัว materiality assessment นะครับเพื่อจะวิเคราะห์หาดูว่าผู้มีส่วนได้เสียของเราเนี่ยที่เขาได้รับผลกระทบมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็เราต้องรู้ด้วยว่าประเด็นความยั่งยืนสำคัญขององค์กรเนี่ยคืออะไรที่เราจะต้องไปดำเนินการ นะครับแล้วพอเราเอาเจ้าตัวข้อปฏิบัติด้านสุขภาพเนี่ยไปทาบดู กับสิ่งที่องค์กรดำเนินงานอยู่เนี่ยท่านจะเห็นแกลบนะครับเพื่อทำให้ท่านเห็นว่าเราจะเติมเต็มส่วนไหนได้บ้างก็เป็น opportunity ใหม่ๆให้กับองค์กร นะครับแล้วส่วนในเรื่องของการจัดทำรายงานความยั่งยืนเองเนี่ยนะครับบล็อกสุดท้ายเนี่ยนะครับท่านก็ยังสามารถที่จะ reference ได้นะครับว่าท่านมีการนำเจ้าตัวข้อปฏิบัติด้านวัฒนธรรมสุขภาพเนี่ยไปผนวกไว้ในกลยุทธ์องค์กรส่วนไหน นะครับแล้วสุดท้ายเนี่ยเวลาที่เราจะทำรายงานความยั่งยืนแล้วเนี่ยมันจะมี index ท้ายเล่มถูกไหมครับท่านก็สามารถที่จะ reference ได้นะครับว่าเจ้าตัวประเด็นความยั่งยืนของท่านเนี่ยนะครับ เรื่องนี้เรื่องนี้เนี่ยไปเชื่อมโยงกับข้อปฏิบัติด้านสุขภาพในข้อไหนได้ด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่อาจารย์วนัทบอกคือว่า ท่านสามารถใช้โลโก้ของ Culture of Health ได้นะครับ อันนี้ฟรีด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวโลโก้ตรงนี้เนี่ยท่านก็ต้องสามารถเข้าไปดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีข้อบังคับเรื่องสีเรื่องของตัวอักษรอยู่นะครับ แต่สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะครับ ถ้าท่านมีการผนวกเอาเรื่องของ Culture of Health for Business เนี่ยเข้าไปดำเนินการในองค์กร นะครับ ที่มาดูว่าแล้ววิธีการที่เราจะ integrate เจ้าตัวเรื่องนี้เข้าไปเนี่ยมันมี process ยังไง นะครับ process ที่ผมดึงมาเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ทั้งหมด 4 process ด้วยกันนะครับในการที่จะ integrate เข้าไปสู่ กระบวนการจัดทำรายงานความยั่งยืนที่องค์กรเนี่ยมีอยู่แล้ว นะครับ ก็ เริ่มต้นเลยเนี่ยนะครับเราจะต้องนำเอาเจ้าตัวเรื่องของข้อปฏิบัติด้านสุขภาพเนี่ยนะครับเข้าไปตั้งแต่กระบวนการในเรื่องของ stakeholder engagement นะครับที่จะระบุว่าผู้มีส่วนได้เสียส่วนไหนเนี่ยเกี่ยวข้องบ้าง นะครับ แล้วก็เข้าไปสู่กระบวนการ materiality assessment นะครับเพื่อจะวิเคราะห์ดูว่าประเด็นความยั่งยืนที่ท่านมีอยู่เนี่ยนะครับมันมีประเด็นไหนที่ pop up ขึ้นมา ซึ่งมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพ นะครับเพราะว่าสุขภาพพนักงานก็เหมือนสุขภาพองค์กรด้วยนะครับสำคัญเหมือนกันนะครับจากนั้นเมื่อเราได้ประเด็นเหล่านั้นแล้วเนี่ยเราจะทราบถึงแนวทางในการปฏิบัติที่เกี่ยวข้องกับ การดูแลสุขภาพภายในองค์กร นะครับแล้วก็ทราบถึงในเรื่องของประเด็นความยั่งยืนแล้วก็ตัวชี้วัด นะเพื่อที่องค์กรเนี่ยสามารถที่จะมากำหนดเป็น goal เป็น target นะครับในการที่จะดำเนินงานแล้วก็วัดผลลัพธ์เพื่อรายงานในรอบปลายปีที่เกิดขึ้น นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รายงานความยั่งยืนก็จะ Public ช่วง ปลายปีหรือว่าต้นปีถัดไป นะครับมีการดำเนินงานก็มีข้อมูลที่จะเขียนถูกไหมครับ พอเรา set goal เสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย process ที่ 3 ก็คือเราต้องมีการ engage department ของเรานะครับมันไปเกี่ยวข้องกับฝ่ายงานไหนนะเพื่อที่เขาจะได้เก็บข้อมูลสำคัญนะครับแล้วก็มาเรียบเรียงข้อมูลแล้วก็ Public สู่รายงานความยั่งยืนอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นี้ นะครับทีนี้มีกระบวนการหนึ่งที่ผมอยากจะขยายความขึ้นมานิดนึงก็คือเจ้าตัวต้นทางนี่แหละครับก็คือเจ้าตัว stakeholder engagement กับ materiality assessment นะเพราะว่าตัวนี้เป็นตัวต้นทางสำคัญที่จะทำให้เราได้มาซึ่งปลายทางก็คือเจ้าตัวรายงานความยั่งยืนนี่แหละ นะครับกระบวนการนี้เนี่ยนะครับมันก็จะเกี่ยวข้องกับ disclosure ของ GRI ก็คือเจ้าตัว 102-42 นะครับซึ่งท่านอาจจะต้อง เข้าไปวิเคราะห์ นะครับแล้วดูว่า Impact ที่เกิดขึ้นเนี่ยทั้งเชิงบวกเชิงลบเนี่ยนะครับกับกลุ่มผู้มีส่วนได้เสียส่วนไหนบ้างนะครับซึ่งเป็นไปได้นะครับว่าการระบุผู้มีส่วนได้เสียของท่านเนี่ยมันอาจจะมีผู้มีส่วนได้เสียที่เพิ่มเติมขึ้นมา ผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเรื่องของ occupational health and safety เนี่ยนะครับเดิมทีเนี่ยองค์กรอาจจะโฟกัสในส่วนของพนักงานเป็นหลัก นะครับแต่พอมีเรื่องของ culture of health เข้ามาปุ๊บเนี่ยท่านอาจจะต้องมองครอบคลุมไปถึงในส่วนของ outsource ด้วย หรือแม้กระทั่ง supply chain นะครับ บางองค์กรเนี่ยมองแค่ระบบตัว process ของ logistics เองเนี่ยเขาก็มีการที่จะ packaging เนี่ยตั้งแต่ supplier เขาเลยนะครับว่าเอ๊ะมีกระบวนการอบฆ่าเชื้อไหมกว่าจะผ่านไปถึงมือผู้บริโภคเนี่ยนะครับปลอดภัยหรือเปล่าขนาดนั้นเลย นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ กับในส่วนของการวิเคราะห์ในเรื่องของสาธารณภาพนะครับ ในการวิเคราะห์สาธารณภาพเองเนี่ยGRI เองเขาก็กำหนดไว้ใน 2 มิติด้วยกันนะครับก็มิติแรกก็คือเจ้าตัวผลกระทบที่องค์กรเนี่ย เป็นผู้ก่อให้เกิดขึ้นนะครับคือเราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าการทำงานของเราเนี่ยไปกระทบใครบ้างนะครับ Impact ทั้งเชิงบวกเชิงลบนะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยตัวเราเองมองคนเดียวอาจจะไม่เพียงพอ ก็ต้องไปดูว่าแล้ว stakeholder เนี่ยนะครับเขาได้รับผลแล้ว เขามีข้อกังวลอะไรไหม นะครับกับการดำเนินงานของเรานะครับมันก็จะมี 2 แกนเป็นหลัก นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการนี้เนี่ยนะครับที่ท่านดำเนินการอยู่เนี่ยนะครับในเรื่องของการจัดทำรายงานเนี่ยก็ต้องมีการนำข้อมูล นะครับในส่วนของ culture of health เนี่ยเข้าไป นะครับ เข้าไปผนวกเพื่อจะดูว่ากระบวนการสาธารณภาพเนี่ยยังคงเป็นประเด็นความยั่งยืนเดิมอยู่ไหมหรือมันมีประเด็นความยั่งยืนอื่นที่เพิ่มเข้ามานะครับซึ่งแน่นอนนะครับว่าในเรื่องของการให้น้ำหนักความสำคัญเนี่ย นะครับก็อาจจะมีการให้น้ำหนักความสำคัญของประเด็นความยั่งยืนที่เคยมีอยู่ขององค์กรเนี่ยเปลี่ยนไป นะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่น เรื่องของการจ้างงานเนี่ยนะครับก็เป็นไปได้นะครับว่า เดิมทีเนี่ยเรามองแค่พนักงาน นะครับแต่พอมีเรื่องของ เขาเรียกว่าการ ปรับแผนสายงาน resource ต่างๆนะครับเรื่องของสวัสดิการ benefit ที่เขาควรจะได้เนี่ยเรื่อง insurance ที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยก็อาจจะมีน้ำหนักความสำคัญจากเดิมเนี่ยอยู่น้อยๆ กับปานกลางเนี่ยก็จะขยับขึ้นมานะครับเรื่องของความปลอดภัย หรือว่าเรื่องของ ความสัมพันธ์ระหว่างนายจ้างลูกจ้างเนี่ยเดิมทีอาจจะน้อยมากนะครับเรื่องของ relation แต่พอมีเรื่องของ job security เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็อาจจะถูกให้น้ำหนักเพิ่มเติมขึ้นมา เพราะมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนการให้น้ำหนักความสำคัญของเจ้าตัว materiality นะครับมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นในกระบวนการเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะทำให้ท่านเห็น ประเด็นความยั่งยืนที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพ ผมอาจจะใช้คำว่าเป็น culture of health materiality topics ก็ได้นะครับ เพราะว่าองค์กรก็จะทราบประเด็นตรงนี้ แล้วก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้กับองค์กรนะครับ ตั้งแต่ต้นทางอาจจะไปผนวกกับเจ้าตัวกลยุทธ์องค์กรนะครับ ตั้ง target นะครับออกมาซึ่งผลสุดท้ายนะครับ แล้วก็รายงานตามกรอบการรายงานความยั่งยืนสากล นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของการที่เราจะ integrate implement เจ้าตัว culture of health เนี่ยเข้าไปในองค์กร ครับ